ก็ผมกลัวนี่ครับ สุนัขเอาตัวรอด ไม่ช่วยเจ้าของ ชายคนหนึ่งพยายามที่จะยึดร้านค้าด้วยปืนยิงพลุ ขณะที่สุนัขของร้านมัวแต่ตกใจกลัว ภาพจากกล้องวงจรปิดของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ แสดงให้เห็นผู้ร้ายเดินไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ดึงปืนยิงพลุออกมาบรรจุลูกต่อหน้าเจ้าของร้าน การต่อสู้ปะทุขึ้นระหว่างเจ้าของร้านและผู้ร้าย กรุณาจับตาดูเจ้าสุนัขของครอบครัว ดูเหมือนว่ามันจะตกใจกลัวอย่างเห็นได้ชัด ถึงได้เดินไปเดินมาอย่างว้าวุ่นใจแบบนั้นน่ะ ในที่สุดเจ้าของร้านก็แย่งปืนยิงพลุไปได้ ก่อนจะรีบโทรแจ้งตำรวจ ผู้ร้ายถูกตั้งข้อหาโจรกรรม มีอาวุธในครอบครอง เจตนาใช้อาวุธดำเนินการที่ผิดกฎหมาย และขัดขืนการจับกุม แล้วคุณคิดว่าเสร็จงานนี้คุณเจ้าของร้านจะทำอย่างไรกับเจ้าห้องที่พึ่งพาได้ ตัวเนี้ย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ